ท่านผู้ชมครับสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์ได้มีการแจกข้าวสารผู้สูงอายุผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดตราดภายใต้งานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นายทรงชัยประธานเกียรตินายกสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์และคณะกรรมการของทางสมาคมพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยหลักเกาะครับได้แจกข้าวสารน้ำปลาและสิ่งของต่างๆให้แก่ประชาชนผู้ยากไร้ซึ่งได้รับความเดือดร้อนในจังหวัดตราดนะครับภายใต้งานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนหนึ่งก็เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตไร้ญาติด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามขณะกำลังเริ่มแจกสิ่งของได้มีฝนตกหนักในพื้นที่ทางสมาคมก็เลยได้มีการนำเสื้อกันฝนมาแจกให้ด้วยสำหรับคนพิการผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสทุกคนที่มารอรับสิ่งของครับก็สวมใส่เสื้อกันฝนสำหรับประเพณีทิ้งกระจาดนะครับประจำปีนี้มีการแจกข้าวสารขนาดบรรจุถุงละ ห้า กิโลกรัมจำนวน สองพันห้าร้อย ถุงน้ำปลาและสิ่งของต่างๆเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนโดยข้าวสารที่นำมาแจกนั้นได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐภาคเอกชนพ่อค้าประชาชนผู้มีจิตศรัทธาในจังหวัดตราดทางนี้สิ่งของข้าวสารอาหารแห้งส่วนหนึ่งที่เหลือจากการแจกทานทางสมาคมจะได้นำไปมอบให้แก่โรงเรียนที่ยากไร้ขาดแคลนในถิ่นทุรกันดารต่อไปนะครับ